สวัสดีครับกลับมาพบกับรู้ทันประเทศไทยอีกครั้งนะครับทาง ISU TV หรือว่าทีวีนกฮูกนะครับพบกันเป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 6:30 ถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับแล้วก็ช่องทางในการรับชมเนี่ยหลายช่องทางเหมือนเดิมนะครับจะผ่านทางเคเบิลทีวีก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปที่ www.isutv.tv นะครับหรือจะผ่านทาง แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์หรือว่าจะผ่านทางแท็บเล็ตก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมส่งคำถามอยากจะเสนอความคิดเห็นมาร่วมกับรายการก็ส่งเข้ามาที่ SMS นะครับหมายเลข 4642020 นะครับเสียค่าบริการครั้งละ 3 บาทเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับตอนนี้ ISU ก็กำลัง ISU TV หรือว่าทีวีนกฮูกก็กำลังเพิ่มช่องทางในการรับชมนะครับไปเป็นจานเคเบิลทีวีเป็นจานดำนะครับแต่ว่า ช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการทดลองเดี๋ยวถ้าปรับช่องให้นิ่งแน่นอนเมื่อไหร่ก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์ส่งต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับ ในช่วง Wisdom Talk ในรู้ทันประเทศไทยวันนี้จะมาพูดประเด็นที่เรียกว่าหลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสื่อเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและเราจะโยงไปเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเอาละครับวันนี้แขกรับเชิญอยู่กับเราสองท่านครับอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับและอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองภาคประชาชนครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็คงจะคุยอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของสื่อปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมโยง มากเหลือเกินนะครับแล้วก็คงจะโยงวันนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย เพราะว่าใกล้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเต็มที่แล้วนะครับถามอาจารย์อนุสรณ์ก่อนเลยดีกว่าว่าสถานการณ์สื่อท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันอาจารย์มองยังไงครับ
คือ ในเรื่องของสื่อ
ครับ
นะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยหรือก่อนหน้านี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันเลือกข้างกันมานานแล้วนะตั้งแต่เกิดสื่อขึ้นมานะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นสื่อโทรทัศน์ถ้าเป็นสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยนะโอ้ตั้งแต่สมัยหมอบรัดเลย์
ครับโอ้โห
นะเข้ามานะจนกระทั่งถึงสื่อโทรทัศน์สื่อวิทยุ
ครับ
ตั้งแต่ 2,400 กว่าๆนะครับ เขาหมายว่าเลือกข้างนี้เลือกข้างอะไร นะฮะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของสื่อโทรทัศน์เนี่ย เราเห็นชัดว่าเขาเลือกข้างผู้มีอำนาจ
อันนี้ชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อโทรทัศน์นั้นเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจเพราะฉะนั้นตลอดช่วงระยะเวลาที่มีความขัดแย้งในทางการเมืองต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นว่ามันมีการบิดเบือนข่าวสาร นะเข้าข้างผู้มีอำนาจ นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลัง
ครับ
ในแง่ของเดือนพฤษภา หรือเดือนตุลาปี
ครับ
14นะฮะจนกระทั่งถึง6ตุลาปี
ครับ
19อันนี้ชัดเจนเลยครับว่ามีการบิดเบือนเรื่องของข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสถานีวิทยุ นะที่มีเขาเรียกว่าชมรมวิทยุเสรีในช่วงนั้น125สถานี
อืมครับ
นะรวมกลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดำเนินการ
ครับ
บิดเบือนข่าวสารเพื่อก่อให้เกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองในขณะนั้น
ครับ
รวมทั้งในเดือนพฤษภาปี
พฤษภาธมิฬ
2535นะฮะซึ่ง
ครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็นำมาซึ่ง การร่างรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะมีการกระจายคลื่นความถี่ให้เป็นของภาคประชาชนเนื่องจากว่าไม่เชื่อมั่นในเรื่องของสื่อของรัฐ
ครับ
นะฮะแล้วในแง่ของเหตุการณ์ก็คลี่คลายมาตามลำดับนะจนกระทั่งมาถึงยุคของคุณทักษิณ
ครับ
นะฮะ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยนะฮะ แน่นอนนะครับว่าคุณทักษิณมีอำนาจเนี่ยคุณทักษิณเองเนี่ยนะครับ ก็ใช้สื่อของรัฐนี่แหละ
ครับ
นะในเรื่องของการตอบโต้นะผู้ที่เป็น
คิดต่างเห็นไม่ตรงกันบ้าง
ทิศต่างนะผู้ที่มาต่อต้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของมันนะและตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าการเกิดขึ้นมาของสื่อใหม่ๆนะครับคือสมัยก่อน นะครับเราก็คงต้องยอมรับนะครับว่า สื่ออยู่ในมือของรัฐแทบทั้งสิ้น
ครับ
เพิ่งเกิดขึ้นมาหลังจาก เดือนหลังเดือนพฤษภาปี 35 นะครับที่มันมีโอกาสให้กับภาคประชาชนเนี่ย
อืมครับ
นะครับได้มีสื่อของตนเองบ้าง นะฮะก็เกิดสื่อวิทยุชุมชน
ครับ
นะดาวเทียมอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ภาคประชาชนเองเนี่ยนะครับพอมีสื่อเนี่ย นะครับก็ นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ
แสดงว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าประชาชนทุกวันนี้ต้องรู้ให้เท่าทัน
ครับ
เพราะว่าสื่อที่ท่านกำลังดูกำลังเสพอยู่เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งแหละที่ไม่ว่าใครเป็นคนมีอำนาจสื่อเหล่านี้ก็จะหันไปเลือกข้างนั้น
ครับ
ซึ่งสุดท้ายข้อมูลที่ประชาชนรับนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ครับ
อาจารย์ชัยวัฒน์ มองสถานการณ์ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องของสื่อเลือกข้างก็ดีสื่อที่ตัดสินใจหันเข้าไปหาอำนาจก็ดีอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับโดย ทั้งหมดที่ก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับอนุสรณ์นะฮะแต่ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าการที่นะครับคือในยุคที่ผ่านมาเนี่ยในยุคของ
ครับ
ที่ผ่านมากับยุคนี้ที่มันแตกต่างกันเพราะว่าพอเข้าสู่ในยุคที่มันเป็นในเรื่องของทุนนะฮะ
ครับ ครับ
ทุนในระบบโลกาภิวัตน์ระบบทุนที่มันมีเงินมหาศาลเข้ามา เพราะฉะนั้นไอ้สื่อตรงนี้มันอาศัยสื่อโลกาภิวัตน์ก็อาศัยความไว แต่ขณะเดียวกันพอมันมีทุนมหาศาลทั้งทุนในแง่ของทุนของรัฐบาลนะคือของประเทศนะฮะแล้วก็ทุนของเอกชนมันมากเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้สื่อนี่มันก็พัฒนาไปนอกจากมันเป็นของผู้มีอำนาจแล้วมันจะต้องเป็นคนที่
ครับ ครับ
กลุ่มทุนอยู่หรือว่าทุนสามานเนี่ยมันก็แสดงบทบาทที่มากขึ้น
ครับ
ครับ
และขณะเดียวบทบาทการหลอกลวงก็มากขึ้น ถ้าเราเปรียบเทียบในสมัย 14 ตุลาคม 2516 นะในสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาเป็นผู้นำนักศึกษาเนี่ยไอ้ตอนนั้นเขาเรียกว่าเผด็จการนะเผด็จการทหาร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบของการที่มอมเมาหลอกลวงเนี่ยนะครับพอมันแสดงออกไปแล้วสักพักคนก็มองเห็น
ครับ อืมครับ
แต่ว่าในยุคหลังเนี่ยครับยุคตั้งแต่คุณทักษิณขึ้นมาเนี่ยมันมองเห็นได้ไม่ชัด เพราะเหตุว่ามันใช้คาบนะฮะหรือว่าใช้รูปแบบของทางรัฐสภา
ครับ
ใช้เป็นเผด็จการทางรัฐสภาเข้ามาทำให้ดูเหมือนกับเป็นรูปแบบประชาธิปไตยแต่เนื้อหาจริงแล้วก็เป็นเผด็จการเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เอาผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก แล้วก็เอาผลประโยชน์ของประชาชนนะฮะซึ่งออกมาในรูปงบประมาณของประเทศหรือเป็นทรัพยากรของแผ่นดินเนี่ยนะครับเอามาเพื่อที่ ทำมาเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์ไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นความแตกต่างกันในเรื่องของการใช้ <coughs> สื่อในยุคนี้นะครับ
ครับอาจารย์ชัยวัฒน์มองว่าสื่อในยุคนี้เนี่ยมันถูกอำนาจทางการเมืองก็ดีทางเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยเข้ามาแทรกแซงมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ยเข้ามาแทรกแซงมากเพราะเหตุว่า
ครับ
ง่ายๆเรียกว่าถ้าเราแบ่งบ๊อบเค้กสมัยก่อนงบประมาณนะฮะสมัยก่อนนี่มันแค่หลักแสนล้านก็เลยเป็นเรื่องใหญ่แต่สมัยนี้มันเป็นหลักล้านล้านไป
ครับ ครับ ล้านล้านครับ
แล้วก็สำคัญก็คือว่าไอ้พวกนี้มันมีปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเรื่องของคอร์รัปชัน
ครับ
เชิงนโยบายนะฮะซึ่งเขาบอก 20% 30% ถ้างบงานประมาณของประเทศเนี่ย2
ครับ
ล้านล้านเนี่ย
ครับ
แค่ 30% มันก็6 แสนล้านบาทขึ้นไปมันก็เอาไปจัดสรรกันขึ้นมาก็ใช้สื่อนะครับ
ครับ
ก็หาทุนใช้ทุนเนี่ยมาเข้ามาสู่การเมืองใช้การเมืองใช้สื่อ
ครับ
ใช้ทุนเนี่ยเป็นเครื่องมือสร้างความร่ำรวยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
สร้าง พวกบริวารต่างๆขึ้นมาแทรกแซงข้าราชการประจำต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันก็เกือบค่อนข้างที่จะรวมศูนย์ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นความยากลำบากที่มากขึ้นในการที่เราจะต้องติดตามมันจะต้องมีสื่อดีๆนะครับสื่อที่เป็นสื่อของภาคประชาชนอย่างแท้จริงหรือสื่อของสถาบันการศึกษาเนี่ยไอเนี้ยก็จะต้องทำหน้าที่ก็ต้องหนักกว่าเดิมด้วยครับตรงนี้ครับ
ครับ แปลว่าที่อาจารย์พูดมาบอกว่ามันมีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็มีการใช้สื่อเป็นเครื่องมือแสดงว่าสื่อส่วนหนึ่งที่ไปเลือกข้างเนี่ยเลือกข้างเพราะว่าถูกแทรกแซง
ก็อันนี้
เขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกข้างเพราะว่าโอ้ฉันชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้แต่ว่าอาจจะมีปัจจัยทางเศรษฐกิจทางการเมืองมา
คือถ้าเราไปติดตามแต่ละส่วนต่างๆคือมันเป็นเรื่องสื่อมันเป็นเรื่องเงิน
ครับ ครับ
นะครับแบบทีวีเอกชนบางช่องเนี่ยนะครับก็ มันรายได้มันเป็นหลักร้อยล้านต่างๆขึ้นไป
ครับ
มันก็ใช้การอาศัยนะฮะการช่องว่างหรือแม้กระทั่งมีการทำผิดก็ไม่ยอมรับผิดต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปเพราะว่าเงินก้อนมันใหญ่เค้กมันก้อนโตขึ้นไปแล้วก็มันคุ้มค่าในการที่จะเสี่ยง
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องติดตามให้ชัดเจน
ครับ
ขณะเดียวกันมันก็ใช้ในแง่ของการที่ว่า ใช้การใช้สื่อตรงนี้มันมีการบิดเบือนการบิดเบือนต่างๆเนี่ยในฐานะที่ ถ้าเป็นในส่วนของสถาบันการศึกษาหรือเป็นของภาครัฐเนี่ยโดยสื่อเนี่ยมันจะต้องมีจรรยาบรรณของมันเองที่จะต้องเสนอความจริงให้กับประชาชนแต่ตอนนี้ความจริงเนี่ยมันถูกลบเลือนไปมาก
ครับ อืม
เราอาศัยความถี่ของสื่อเนี่ยสื่อไปบ่อยๆครั้งจนกระทั่งว่าประชาชนก็สับสนว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเราจะต้องมีการติดตามวิเคราะห์แล้วก็มาแยกแยะให้เห็นว่าอะไรเป็นผลประโยชน์ของประชาชนอะไรเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือของกลุ่มทุนสามัญนะครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้ต้องชี้แจงให้ประชาชนเห็นให้ได้
ครับ
อาจารย์อนุสรณ์ครับที่ฟังอาจารย์ชัยวัฒน์พูดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการแทรกแซงจากอำนาจรัฐก็ดีจากอำนาจเงินก็ดีทำให้สื่อเนี่ยอาจจะต้องเลือกข้างโดยที่ใจจริงก็อาจจะไม่อยากเลือกหรอกแต่มันมีอำนาจมากดดันมันเป็นการท้าทายเรื่องของจริยธรรมไหมครับอาจารย์
ครับ แน่นอนนะครับมันเป็นเรื่องการท้าทายจริยธรรม
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในยุคที่คุณทักษิณเนี่ยขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
นะมาเป็นผู้นำประเทศ
ครับ
นะคุณทักษิณเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางนะครับในการที่เข้าไปแทรกแซงสื่อนะฮะเพราะว่า สื่อที่ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างคุณทักษิณมากๆเลยเนี่ยคือสื่อหนังสือพิมพ์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะคุณทักษิณเองก็พยายามที่จะเข้าเป็น ให้มาเป็นพวก
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางสำนักเนี่ยเขาไม่ยอมไปเป็นพวก
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็จะใช้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใช้ปปงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
อืม ครับ
นะที่มาของรายได้นะเมื่อไม่เข้าพวกก็ต้องใช้ลักษณะแบบนั้น
ครับ
นะครับรวมทั้งในเรื่องของ การเข้าไปซื้อ นะฮะ
อืมครับ
ในฐานะเป็นผู้บริหารส่งนอมินีตัวเองเข้าไป
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคงจะเห็นนะครับว่าในกรณีของ หนังสือพิมพ์มติชน
ครับ
นะซึ่งมันมีการต่อต้าน
โอ้มีข่าวออกมาเยอะแยะช่วงนั้นครับ
นะฮะ ในช่วงนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะใช้นอมินีของตนเองเนี่ยเข้าไปซื้อและพยายามเข้าไปบริหารในมติชน
ครับ
นะครับแล้วตอนนั้นก็มีการต่อต้านอะไรต่างๆขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่คือกระบวนการในเรื่องของการแทรกแซงแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
สื่อบางฉบับนะฮะก็ไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
นะฮะ ก็พยายามที่ทำยังไงให้เป็นพรรคพวกกับนักการเมืองนะหรือผู้มีอำนาจ
ครับ อืม
นะฮะเพราะมันหมายถึงผลประโยชน์
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสื่อทางด้านวิทยุหรือโทรทัศน์
ครับ
นะฮะ แน่นอนนะครับว่าสื่อในก่อนนั้นก่อนที่มีคณะกรรมการที่เรียกว่ากสทช.นั้นเนี่ย
ครับ
สื่ออยู่ในมือของรัฐครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีผลต่อการอยู่รอดของสื่อเหมือนกันอย่างเช่นรัฐะเนี่ยเมื่อครบสัมปทานไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะรัฐไม่ยอมให้มีการขยายเวลาในการสัมปทานหรือสัมปทานครั้งต่อไปก็ไม่ให้ตรงนี้
อืม อันนี้เป็นประเด็นเลย
นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
นะฮะว่าระหว่างการที่จะทำให้ อาชีพของตนเองนั้นสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้
อืม
ในระยะยาวนะกับการที่เป็นปฏิปักษ์นักการเมืองนะในที่สุดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าสื่อโทรทัศน์นั้นเนี่ยเป็นสื่อที่ลงทุนค่อนข้างสูง
ครับ
มีกำไรค่อนข้างสูงมากคิดเป็นนาทีนะโฆษณานาทีละ 3-4 แสนบาท
อืม
นะฮะลองคิดดูกันแล้วกันนะรายการหนึ่งรายการเนี่ย
ครับ
รายการ1ชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยโฆษณาได้ไม่ต่ำกว่า15นาที
ครับ
นะฮะนาทีละ 3-4 แสน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือรายได้มหาศาล นะครับที่เขาจะอยู่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะฮะสื่อที่ลงทุนสูงๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
มักจะพี่นอบพี่เทาสวามิภักดิ์กับผู้มีอำนาจ
ครับ
เสมอๆนะฮะซึ่งเราก็คงจะเห็นในกรณีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
เห็นชัดเจนนะ
การที่อำนาจทางการเมืองการที่อาจารย์บอกว่านักการเมืองบางคน มีความต้องการมากเลยใครเห็นต่างไม่ได้
ครับ
จะต้องเอามาเป็นพวกตัวให้หมดโดยเฉพาะสื่อ
ครับ
ไม่ให้คิดต่างเลยทุกคนจะประสานเสียงเหมือนกันหมดมันขัดกับหลักวิชาชีพของนิเทศศาสตร์มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ถามว่าขัดไหม
ครับ
นะครับความจริงแล้วเนี่ยประเด็นในเรื่องของนักการเมืองต้องการที่อยู่
ครับ
อำนาจในระยะเวลาที่ยาวนานนั้นเนี่ยมันเป็นความปรารถนาส่วนตัวของเขา
เมื่อ ครับ อืมครับ
โดยทั่วไปเนี่ยนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยจะอยู่ ได้ไม่เกิน2สมัยติดต่อกันนะใช่ไหมฮะตามกฎหมาย แต่ เขาต้องการพยายามที่ให้อยู่ยาวนานมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด2สมัย
ครับ
นะครับต่อไปก็ใช้นอมินีของตนเองมาเว้น1สมัย นะหรือให้ น้องตนเองหรือให้ญาติพี่น้องตนเองมาอยู่สัก1ปี
ครับ
5-6 เดือน นะลาออก
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปครองอำนาจต่อไปได้นะ ในแง่ของกฎหมายนะเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะ จุดมุ่งหมายในเรื่องของการเข้ามาทำการเมืองนักการเมืองทุกวันนี้เนี่ยนะ การแสวงหาเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะฮะ คือสิ่งที่เรามองเห็นเสมอๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ารัฐบาลแต่ละรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย นะเราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการโกงการคอร์รัปชันอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเงินเดือนของนักการเมืองเหล่านี้มันไม่ได้สูงส่งอะไร นะฮะแสนกว่าบาท 200,000 กว่าบาท
ครับ
ต่อเดือน
ครับ
นะฮะคุณอยู่ครบ4ปีเนี่ยคุณก็ได้เงินไม่กี่ล้านนะฮะ
คือคูณไปได้เลยอ่ะรู้เลย
คูณไปได้นะแต่ทำไมนักการเมืองเหล่านี้ร่ำรวยกันอย่างมหาศาล
ครับ อืม
นะจากคนที่
ครับ
นักการเมืองบางคนเนี่ย นะจากคนที่ เก็บผักบุ้งกินตอนเป็นนักศึกษาเนี่ย
ครับ
นะฮะก็สามารถร่ำรวยอย่างมหาศาลขึ้นมาได้ นะโดยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองไปรับใช้นักการเมืองหรือไปเล่นนักการเมืองบางคนเนี่ย
ครับ
ปีเงินอยู่ เป็นร้อยๆล้านเป็นพันๆล้าน
อืม ทั้งที่เงินเดือนเนี่ยต่อให้เป็นสสรัฐมนตรีก็แสนนิด
นะเป็นหมื่นๆล้าน ฮะเพราะผลประโยชน์นะ
ๆครับ
ผลประโยชน์ทุกวันนี้เนี่ยนะอย่างที่คุณชัยวัฒน์บอกว่า 30% เนี่ยยังน้อยอยู่นะ จากงานวิจัยของอาจารย์จรัสสุวรรณมาลา
ครับ
ก็บอกทุกวันนี้ประมาณ 50% นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ 2.2 ล้านนี่ก็ประมาณ 1.1 ล้านนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีกระบวนการที่เรียกว่า การประมูลคอร์รัปชัน
ครับ
นะฮะเรียกบริษัทมาประมูลเลยแล้วไม่ได้ประมูลกับนักการเมืองด้วย ไปประมูลกับผู้ที่มีอิทธิพลต่อนักการเมือง
อืม
ในการจัดพวกเจ๊พวกอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมูลเลยฮะ โครงการนี้100,000 ล้านคุณให้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ อันนี้คือหลังฉาก
ครับ
นะฮะหน้าฉาก จัดประมูลถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าตกลงกันแล้วจะให้บริษัทไหน
ครับ
นะฮะ หลังจากนั้นบริษัทที่ประมูลได้ไปประมูลต่อ นะผมประมูลมา 50% งบนี้
ครับ
นะฮะ คุณจะให้ผมเท่าไหร่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปเหลือ คือครั้งแรกประมาณ 30% นะฮะแล้วไปต่อที่2นะฮะอีก
ครับ
10% แล้วมันจะไปถึงต่อที่3นะฮะ
ฟังอาจารย์พูดนี่
รายย่อยไปอีก นะฮะ
แทบจะไม่เหลืออะไรให้ประเทศชาติแล้วอะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้งบประมาณในการสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเหลืออยู่จริงๆเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
40-50% เท่านั้นเอง
โอ้โหไม่ถึงครึ่งนะ
ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
คือพูดง่ายๆว่าคุณภาพของที่คนไทยประชาชนคนไทยได้ใช้กันเนี่ย
ครับ
ที่เป็นบริการจากรัฐเนี่ยคุณภาพมันไม่ถึงครึ่งของภาษีที่ท่านจ่ายไป
ที่พูดมาถึงยาวนานตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
พยายามทำให้สื่อเนี่ย มาสวามิภักดิ์ตนเองให้ได้เพื่อให้ตนเองเพื่อไม่มาเปิดโปงเรื่องของการคอร์รัปชัน
โอ้อย่างนี้แสดงว่านักการเมืองนี่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชน
แน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเปิดโปงเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
ทำให้นักการเมืองอยู่ไม่ได้
อืม
นะหลายๆการปฏิวัติรัฐประหารหรือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยคือสะดุดขาตัวเองเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
มาจากคอร์รัปชันนะฮะ ซึ่งในเคสของคุณทักษิณเนี่ยศาลตัดสินกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ถึงที่สุดแล้วคดีครับ
ถึงที่สุดแล้วว่าคุณคอร์รัปชันไปเนี่ยนะฮะแล้ว
ครับ ต้องกลับมาติดคุก
ก็คือจำนวนเท่าไหร่ฮะ ที่ยึดศาลยึดมาเนี่ยก็
ครับ
40,000 กว่าล้าน นะนี่คือได้มาโดยมิชอบ นะฮะ เหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะทำให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลให้
น้อยที่สุด
น้อยที่สุดไปดูละครซะ
นะฮะ
ไปดูเกมโชว์ซะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเอาสื่อมาเป็นพวกเนี่ยนะ
ครับ
สื่อเองก็ได้ประโยชน์ไงฮะ งบประมาณของรัฐ เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมนั้นมันก็จะไปลงอยู่ที่สื่อฉบับนั้น
ครับ ครับ
นะสื่อเองเขาก็ กินหมีพีมัน
อืม
นะ
ครับ
ในขณะเดียวกัน นะก็อยู่รอดปลอดภัย
ครับ
นะเสร็จแล้วก็ รัฐบาลเองก็แฮปปี้อยู่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็น หนังสือพิมพ์บางฉบับมันเชียร์กันอย่างออกหน้าออกหน้าออกตา
ผมกำลังจะถามอาจารย์พอดีเลยพูดมาถึงตอนนี้มันมีวิธีหรือเทคนิคไหนไหมที่เราพอจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะสื่อนี้เนี่ยอาจจะโดนแทรกแซงแล้วสื่อนี้เนี่ยเลือกข้างผู้มีอำนาจ
นะฮะ มีอยู่ 2-3 ประเด็น
ครับ
ประเด็นที่1นะฮะหน้าที่ของสื่อเนี่ย ก็คือทำหน้าที่ในเรื่องที่เรียกว่าเป็น watchdog
อ่าครับ
หรือหมาเฝ้าบ้าน
มาพ่อบ้านครับ
เมื่อมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเนี่ย
ครับ
นะฮะสุนัขเฝ้าบ้านเนี่ย จะต้องเห่า ให้กับประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของได้รับทราบ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็คือว่าดูว่าสื่อนั้นเนี่ยตรวจสอบรัฐบาลหรือไม่
โอ้
หรือเป็นพวกรัฐบาลหรือเชียร์รัฐบาล
ครับ ถ้าไม่แทบจะไม่แตะรัฐบาลเลยหรือว่าแตะเบาๆผิวๆนี่ตั้งข้อสังเกตได้เลย
ตั้งข้อสังเกตเลยข้อที่หนึ่งครับ
ครับ
นะฮะ
แต่ถ้ากล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหนัก
แน่นอนผมว่าถ้ากล้าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับทำอันนี้คือ
ๆครับ
หน้าที่ของสื่อมวลชน
ครับ
นะครับก็คือทำการตรวจสอบรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ
อืม อันนี้ไม่แน่ถูกแทรกแซง
นะฮะ
ครับ
อันที่สองนะครับ ไปดูสิครับว่าสื่อดังกล่าวนั้นเนี่ย โฆษณามาจากไหน
อืม
นะฮะ
ครับ
มาจาก บริษัทเอกชนมาจากโน่นจากนี่มีความหลากหลาย
ครับ
หรือ ส่วนใหญ่มาจากหน่วยงานของรัฐ
อืมหรืออาจจะมาจากเอกชน
หรือรัฐวิสาหกิจ
ที่มีความสัมพันธ์กับรัฐก็เป็นได้
ใช่
แต่ถ้าโฆษณาน้อยๆนี่อาจจะ ไม่ใช่ละ
ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโฆษณาค่อนข้างน้อยนะอยู่ค่อนข้างลำบากเนี่ยนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นไทยโพสต์นะเห็นชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับ
แน่นอนแหละครับกลุ่มนี้เนี่ยเขา
ไม่ได้แสวงหาอำนาจรัฐ
ไม่ได้แสวง
ครับ
กับผลประโยชน์จากอำนาจรัฐ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ชัยวัฒน์มองยังไงแหมสถานการณ์บ้านเราทุกวันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าอย่างที่คุยกัน สื่อเนี่ยเลือกข้างเพราะว่ารัฐก็คือเหมือนมันมีทั้ง demand ทั้ง supply รัฐอยากจะครอบครองเหลือเกิน
ครับคืออีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เพิ่มเติมก็คือว่า เนื่องจากว่านักการเมืองรัฐบาลบางรัฐบาลเนี่ยผู้นำรัฐบาลเนี่ยมันมีความต้องการที่อยากจะนำทิศทางไป
ครับ
นะครับไปสั่งที่สร้างอำนาจกับตนเอง เพราะฉะนั้นเวลาออก มีนโยบายต่างๆออกนโยบายต่างๆมาเนี่ยนะครับก็แทนที่ประชาชนเนี่ยนะครับจะได้รู้ข้อเท็จจริงก็ถูกชี้นำไปในเรื่องที่
ครับ
ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่สลักสำคัญมากยกตัวอย่างเช่นนโยบายของประชานิยมเนี่ยนะครับ บางทีมันมีการออกมาชัด <coughs> มีข้อมูลออกมาชัดทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์นะฮะหรือทางด้านของ
ครับ
พวกเกษตรกรวิชาการด้านเกษตรกรไปพูดถึงเรื่องการของการรับจำนำข้าว
ครับ
ว่าที่มันชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของการที่ เสียผลประโยชน์นะฮะทั้งต่อประชาชนและต่อประเทศชาติและต่อการค้าขายความเชื่อถือคุณภาพของข้าวไปเนี่ยนะฮะแต่เขาก็พยายามออกสื่อ การจากสื่อการที่สามารถกุมได้ 70-80% เนี่ยก็ออกมานะฮะก็ออกมาขณะที่นักวิชาการพูดอย่างเขาก็ไปหานักวิชาการขายตัวบางประเภท
ครับ
ก็ออกมา จนกระทั่งคนก็เริ่มสับสนก็เป็นอย่างไร แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยพอข้อเท็จจริงออกมาว่าเอ๊ะเงินเนี่ยนะครับ ปล่อยให้ธนาคารต่อธกส.เนี่ยเงินก็ไม่พอใช้เพราะว่ามันเอาไปรับจำนำข้าวไปเนี่ยแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วมีข้าวเน่าต่างๆมาซึ่งบางทีถ้าเราติดตามดูฝ่ายค้านก็นำมาออกมาเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ยังไม่ยอม
ครับ
ขณะที่พอเห็นว่าเขาใช้สื่อเนี่ยต่อต้านนะฮะ ให้ข้อมูลไปอีกด้านหนึ่ง เพราะรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตัวคนที่เป็นเจ้าของพรรคการเมืองนะฮะ
ครับ
มีโดมินีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขามีความเชื่อมั่นว่า ถ้าสามารถนะครับให้ประชาชนเนี่ยส่งข้อมูลให้ข้อมูล เสพสื่อไปมากๆเข้าเนี่ยเขาสามารถจะชี้นำได้นะครับไอ้นี้มันก็เป็นประเด็นที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ครับ มันขัดต่อหลักการประชาธิปไตยไหมครับอาจารย์ชัยวัฒน์
ก็คือมันขัดแต่ว่าเขาอาศัยในแง่ของว่าหนึ่งก็คือเราขาดสื่อที่ดีๆเขาอาศัยในแง่ที่ว่าประชาชนเองเนี่ยจึงต้องพูดง่ายๆว่าอ่อนแอแล้วก็
ครับ อืม
ขาดคุณภาพ
ครับ
มักจะไม่ได้มีการศึกษาค้นคว้านะครับว่าตรวจสอบว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอะไร แต่ก็ฟังคนคนนั้นน่าเชื่อถือฟังข่าวว่าถ้ามันมี 6-7 ข่าวมันซ้ำๆกันไปแสดงว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะดี
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
นักการเมืองจริงๆก็พูดเอ่ยชื่อให้ชัดเจนนะคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องตรงนี้
ครับ อืมครับ
ใช้การใช้สื่อ มีความเชี่ยวชาญในการใช้โพล
ครับ
นะครับเพราะก็จะใช้ทั้งสื่อทั้งโพลต่างๆเนี่ยนำความคิดนำความเชื่อของเขาออกมา
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างเป็นกระแสขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในยุคนี้ในหลายๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งในการเลือกตั้ง
ครับ
ถ้าเราติดตามเห็นในเรื่องของสื่อก็ตามเรื่องโพลก็ตามเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันอย่างนี้ครับคือว่าแบบที่ผมเรียนแล้วว่าเมื่อเขาสามารถกุมสื่อได้ถึง 70-80% นะฮะ
ครับ
ด้านหนึ่งก็สื่อเอกชนนะฮะที่ของเขาลงทุนเองอันที่สองคือสื่อทางด้านรัฐก็ใช้การแทรกแซงโยกย้ายผู้บริหารที่ดูแลของสื่อภาครัฐนั้นทำให้สื่อภาครัฐนั้นก็เปลี่ยนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรายการเปลี่ยนคนจัดรายการเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเขาคุมตรงนี้ได้เนี่ย
ครับ อืมครับ
พอเมื่อมันสื่อออกไปนะฮะประมาณ 70-80% ก็คุมแล้วเนี่ย
ครับ
คราวนี้เวลาทำโพลเนี่ย ทำโพลเนื่องจากไม่กระโพลการเลือกตั้งเช่นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถโดยหลักของการทำโพลเนี่ยมันก็ไปสุ่มอยู่แค่ 2,000 นะ 3,000 ตัวอย่าง
ตัวอย่างครับ
สมมติถ้าเอา50เขตก็เขตหนึ่งมันแค่ 40 คน 50 คนเนี่ยพอมันไปเอาง่ายๆคือว่าถ้ามันไม่มีการแทรกแซงเลยนะฮะ
ครับ
มันก็ไปจับตรงนั้นนะก็ไปจับของคนที่ได้เสพสื่อไป 70-80% กับสื่อ
ครับ
20% เนี่ยมันก็ออกมาทางนั้น แต่ยิ่งถ้ามันมีลักษณะที่เราเห็นชัดเจนว่าไม่เอ่ยชื่อนะฮะสื่อบางสถาบันเนี่ยนอกจากจะทำตรงนี้ตัวเองก็ไปรับงานของกระทรวงมหาดไทย
ครับ อืม
ไปรับงานของส่วนต่างๆเนี่ยก็จริงมันผลประโยชน์ต่างตอบแทนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
โดยจรรยาบรรณเนี่ยมันไม่น่าจะมาทำตรงนี้ถ้าคุณไปประมูลงานของ รัฐบาลแล้วเนี่ยคุณก็ไปทำเรื่องอื่นเสียแต่อันนี้ก็มาทำอีก
ได้ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากที่ว่ามันเป็นเป้าหมายทางการเมืองและเป้าหมายทางการเมืองครั้งนี้มันใหญ่มากนะที่เขาจะต้องลงทุนซึ่งอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็สื่อที่ดีๆต่างๆเนี่ยได้ติดตามไปเห็นว่าตอนนี้นะครับ
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยนะครับก็มีโนมินีคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ
อืมครับ
เป็นรัฐบาลก็มีโนมินีแบบคุณสมศักดิ์
ครับ
ซึ่งก็บอกว่าเจ้าของก็คือคนทางไกลนี่ก็พูดออกมา
ครับ
ยอมรับกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็สามารถทำได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากคนกรุงเทพคนชั้นกลางส่วนใหญ่คนมีการศึกษาตามข้อมูลเขายังกลุ่มไม่ได้
ครับ อืม
ก็สามารถกลุ่มคะแนนในต่างจังหวัดได้ก็เรียกว่าเขามีอำนาจ
ครับ
ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้ว
เกือบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
แต่ว่าเที่ยวนี้ถ้าสามารถนะครับยึดเมืองหลวงได้คือผู้ว่ากทมได้เนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าได้ผู้ว่ากทมมันก็มีโอกาสได้สกสข
อือหือครับ
มีการเลือกตั้งก็ได้สสกรุงเทพ
สสกรุงเทพอันนี้เคยมันก็เป็นบทเรียนมาแล้วครับ
นอกจากสสกรุงเทพแล้วเนี่ยปริมณฑลที่ใกล้ๆที่มีอิทธิพลอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอันตรายมากซึ่งหลายๆคนแม้กระทั่งคุณวิสิทธิ์เดชกุญชรนะท่านก็พูดบอกว่าอย่ายอมให้มีการยึด
ครับ ครับ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เมืองหลวงพอยึดเมืองหลวงแล้วเนี่ยเท่ากับยึดประเทศได้อันนี้ก็ผมคิดว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นการชี้อันนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะพิจารณาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับว่าสิ่งต่างๆที่นำเสนอไปอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับลองคิดตามดูครับ ครับ
สื่อทำถูกต้องไหมรัฐบาลทำถูกต้องไหมในฐานะเราเป็นชาวชนเจ้าของประเทศเมื่อเห็นว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราจะทำอย่างไรนี่ก็ท่านต้องใช้ดุลพินิจตัดสินครับ
ครับ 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 อาจารย์อนุสรณ์ฟังดูเนี่ยเหมือนกับที่อาจารย์ชัยวัฒน์วิเคราะห์น่าสนใจ
ครับ
นักการเมืองพยายามใช้สื่อ เพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งอำนาจและครั้งนี้เนี่ยถ้าวิเคราะห์กันตรงๆก็คืออย่างพรรคเพื่อไทยก็อยากจะใช้สื่อนี่แหละ
ครับ
แล้วก็กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของประเทศเลย
ครับ คือสื่อเนี่ยมันเป็นเครื่องมืออันสำคัญ
ครับ
นะครับที่จะสร้างความเข้าใจหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเพื่อให้คนมาสนับสนุนเพื่อให้คนมาต่อต้านเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เป็นเครื่องมือตรงนี้เนี่ยนะฮะนักการเมืองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะในเรื่องของการที่จะ
อืม ครับ
ใช้สื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองมากที่สุด
ไม่ได้เกิดต่อประเทศชาติ
นะ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในแง่ของสื่อเนี่ยนะมันแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน นะโซเชียลมีเดียนะครับหรือในแง่ของสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆนะครับที่ติดประกาศรวมทั้งการ
อืมครับ ครับครับ
ใช้รถขยายเสียงนะฮะ
อืมครับ
ไปตามจุดต่างๆเหล่านี้ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องรวมทั้งในเรื่องของวิธีการไปสื่อสารที่เรียกเป็น face to face ในการเคาะประตูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้นี่ก็จะเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการนำไปใช้นะครับ
ครับ มีเทคนิคต่างๆเอามา
เยอะเยอะไปหมดนะฮะ
รวมเยอะไปหมดเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเมื่อกี้อาจารย์ชัยวัฒน์พูดถึงประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไว้ด้วยก็จะมาชวนอาจารย์ทั้งสองท่านมาวิเคราะห์นะครับว่าในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้ก็มีการใช้สื่อเยอะแล้วสื่อจริงๆบางคนก็ประกาศออกมาเหมือนกันนะครับว่าจะสนับสนุนใครยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันต่อครับ
ครับ ครับ